ปาล์มมี่พูดใส่มะตูมกลางรายการ มีคนหน้าชาหน่อยๆปาล์มมี่พูดได้เฉียบมากค่ะ จากกรณีดีเจมะตูมพิธีกรคนดังอัดคลิปแจ้งข่าวระบุว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสดราม่าไม่ยอมกักตัว แถมจัดปาร์ตี้วันเกิดอีกด้วยละค่ะนำไปสู่การเกิด super spreader ที่ผู้ป่วยเนี่ยมีการติดโควิดเพิ่มมากขึ้นอีกหลายคน ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะล่าสุดนี้ดีเจมะตูมก็พุ่งขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปแล้วล่ะค่ะ ที่มีหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้ว่าการกระทำนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า สร้างความลำบากให้กับคนอื่นอีกด้วย หนึ่งในนั้นก็มีคนขุดคลิปเก่าสมัยที่นักร้องสาวสุดติสท์อย่างปาล์มมี่อีฟปานเจริญ พูดถึงมะตูมด้วยว่าจะเป็นยังไงนั้นมาชมกันเลยค่ะมะตูมบอกว่าหนูเป็นติ่งพี่มี่มาตั้งแต่อนุบาล3เลยนะคะ คนอื่นเนี่ยเด็กนักเรียนเขาร้อง ABC หนูนี่ร้องกากากาทางด้านปามีก็บอกว่ากากากาออกเมื่อ 5 ปีที่แล้วเองนะคะ แต่งวงการบันเทิงกันเนอะปามี่ยังบอกต่อว่าเราเนี่ยนาทีนี้ไม่มีใครหลอกลวงเก่งเท่าคุณมะตูมแล้ว เขาหลอกมี่ไง เขาหลอกมี่เพราะเขาคิดว่ามี่เนี่ยหลอกง่าย คุณมะตูมควรออกไปจากที่นี่ค่ะปามี่นะว่าเป็นคนวงการบันเทิงคนเดียวเลยแหละมั้งคะที่วางตัวดีและอ่านคนออก รู้ว่าควรสนิทกับใคร ไม่ควรสนิทกับใคร ส่วนอีกครึ่งวงการที่เหลือก็ถูกตีสีมัวซั่วไปหมดกับแฮชแท็กเจ้าหญิงแห่งวงการตีสนิทไปหมดแล้วแฮชแท็กดีเจมะตูมแฮชแท็กวงการบันเทิงกันเนอะด่านิ่งๆเนียนๆหน้าก็จะชาๆหน่อยนะจ๊ะมะตูมแม่เรียกได้ว่านี่จะเป็นยังไงคงต้องติดตามกันต่อไปละค่ะ